ไป เที่ยวชมสถานีต่อไปในอุทยานแห่งชาติไทรทอง นี่คือผาชมดาว จุดแรกที่เราได้สัมผัสมวลความเย็น และต่อไปผาหำหดนะผาพ่อเมือง อีกห้าร้อยเมตร ผาฮักก่อ โอ้โห เรียกว่ามองแทบไม่เห็นทางเลย นะครับ ไปลุ้นไปดูซิว่าผาหำหดมันเป็นยังไงถึงหด นะครับเพราะว่ามันสูงจนเสียวหรือว่ามันหนาวจนหดหรือยังไงเดี๋ยวต้องดูต้องดูต้องดู ต้องได้ visual visual นะ เรียกว่าเช็คจริงประมาณนั้นทดสอบจริงประมาณนั้นเลยนะวันนี้เรามาครับนักท่องเที่ยวชาวจันทบุรีโอ้โหมาไกลซะด้วยจากจันทบุรี นะครับประสบการณ์ครั้งแรกของเขา เรียกว่าได้สัมผัสแบบ มวลความเย็นแบบ exclusive เลยนะครับเช้าวันศุกร์ที่สิบหกวันหวยออกด้วยสิบหกสิงหา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดที่อุทยานแห่งชาติไทรทองในยามเช้าๆ เจ็ดนาฬิกากับห้านาที